สวัสดีครับมาพบกับผมครับกับรายการ Arteng รีวิวครับวันนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวที่1นะครับที่เราจะมารีวิวสินค้าที่เราซื้อใช้เองนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับกับผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวที่มีชื่อว่า DYNOVA Clean Water Spin Mop นะครับซึ่งจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่สนใจก็คือว่ามันสามารถที่จะแยกน้ำสะอาดนะครับกับน้ำสกปรกเนี่ยออกจากกันได้นะครับ งั้นเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับว่าภายในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างครับ โดยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมเหมาะกับทุกสภาพผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้คราบไขมันในครัวนะครับพื้นกระเบื้องแว็กแล้วก็สามารถใช้ขัดเงาได้นะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะสามารถแยกน้ำสะอาดและน้ำสกปรกนะครับโดยน้ำสะอาดเนี่ยจะอยู่ด้านในนะครับน้ำเสียเนี่ยจะอยู่ด้านนอกซึ่งจะไม่ปะปนกันนะครับ แล้วก็ไม้ถูพื้นเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ หมุนได้อิสระ 180 องศานะครับถูกออกแบบมาให้มีความสามารถในพื้นที่แคบนะครับประมาณ6 เซนติเมตรนะครับผมความสูงของด้ามเนี่ยประมาณ 122 เซนติเมตรนะครับผม ถังน้ำขนาดใหญ่นะครับประมาณ 5 ลิตรนะครับซึ่งทำให้เกิดการประหยัดน้ำได้ด้วยนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็น ภายในกล่องนะครับมีอะไรบ้างนะครับนี่ก็จะเป็นตัวด้ามจับนะครับซึ่งจะออกมาเป็น3ส่วนนะครับผมมีด้ามจับแล้วก็มีผ้าม็อบ2ผืนนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นถังนะครับผมเป็นถังขนาด5ลิตรครับแล้วก็จะมีข้างในก็จะมีชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ2ชิ้นนะครับที่จะประกอบ งั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าชิ้นส่วนนี้จะประกอบยากแค่ไหนเราไปดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าวิธีการประกอบเนี่ยประกอบยังไงบ้างนะครับผมโดยเริ่มแรกนะครับเราก็จะมาประกอบตัวด้ามไม้ถูพื้นกันก่อนนะครับโดยด้ามไม้ถูพื้นเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะครับแล้วก็จะมาต่อทีละชิ้นครับตามช่องต่อนะครับที่เขา มีไว้ให้อยู่แล้วซึ่งก็ต่อไม่ได้ยากเลยครับหลังจากนะครับที่เราได้ต่อ ด้ามจับเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาผ้านะครับผ้าม็อบเนี่ยครับที่เขาให้มาเนี่ยมาต่อตรงฐานด้านล่างนะครับผมซึ่งติดตั้งได้ง่ายมากเลยนะครับโดยมันจะเป็นลักษณะของเป็นตีนตุ๊กแกครับผมแค่แปะลงไปแค่นี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนะครับสำหรับตัวถังนี้ก็จะมีส่วนประกอบทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันเนาะก็จะมีตัว กลมๆนะครับที่เป็นตัวหมุนกับตัวฝาปิดนะครับผมก็ตัวฝาปิดต้องดูให้ตรงลงล็อกด้วยนะครับ หลังจากเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไปดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ ครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เอาตัวถังน้ำนี่ครับผมโดยเอาฝาที่ปิดอยู่เนี่ยออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำเข้าไปครับ โดยให้ปริมาณน้ำเนี่ยไม่ให้เลยขอบด้านบนของตัวถังด้านในนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยล้นออกมาครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ปิดฝาให้ลงล็อกนะครับให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะเอาไม้ถูพื้นครับผมก่อนที่เราจะเอามาหมุนในถังเนี่ยครับเราจะต้อง ปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาไม้ถูพื้นนะครับ มาวางตรงร่องของมันนะครับ ที่เป็นกลมๆตรงนี้หลังจากนั้นแล้วก็ใช้แรงนะครับกดไม้ถูพื้นนะครับ ในแนวดิ่งนะครับ กดลงไปครับทำให้เกิดการหมุนที่ฐานของมันนะครับ เมื่อมันหมุนแล้วก็กดไปเรื่อยๆครับ มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ ถ้าเรากดแรงเท่าไหร่นะครับ ความเร็วก็จะเยอะขึ้นนะครับผมนำไปใช้งานจริงๆเนี่ยเราจะต้องกดล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ไม้ถูพื้นเนี่ยเกิดการลูดขึ้นลูดลงนะครับผม หลังจากนั้นแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยครับ เห็นไหมครับผมว่าการใช้งานตัว Spin Mop ตัวนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปใช้งานได้ครับผม มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมก็จะพัฒนาต่อไปให้ดีๆขึ้นนะครับ